สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนึกคิด นึกทำ Think and Do อีกครั้งนะครับ ช่องนึกคิด นึกทำเนี่ยภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน หลังจากที่เราพูดคุยกันใน EP 1 ไปแล้วว่าในเรื่องของวงล้อชีวิต วันนี้ก็จะต่อยอดกับ EP ที่ 1 นะครับ โดยวงล้อชีวิตเนี่ยก็จะลุกคืบคานคืบเข้าไปลึกขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิต หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องวงล้อแล้วเนี่ย เป้าหมายแต่ละชีวิตแต่ละวงล้อแต่ละเรื่องแต่ละด้านเนี่ยนะครับ ก็จะมาพูดกันในเรื่องของการตั้งเป้าหมาย แต่ก่อนอื่นนะครับทวนกันหน่อยว่าวงล้อชีวิต 7 ด้านเรา ใน EP 1 นั้นมีเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกครับก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมองข้าม บางคนเป็นแล้วเริ่มไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะมาหัน ในเรื่องให้ความสำคัญกับคำว่าสุขภาพมากขึ้น นะครับ หลังที่2นะก็คือเรื่องของครอบครัวนะครับ บางคนก็มีการให้ความสำคัญกับด้านครอบครัวมากมายนะครับ ก็แตกต่างกันไปนะครับ ในด้านที่3จะเป็นเรื่องการงาน นะครับ บางคนทำงานอย่างตั้งใจขมักเขม้น บางคนก็ทำเช้าชามเย็นชามบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับด้านที่4ในเรื่องของการเงิน นะครับ การเงินเองเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่ใช้ชีวิตทุกอย่างมันใช้เงินเนาะ เดี๋ยวนี้แค่นอนเฉยๆก็ใช้เงินแล้วนะครับ หรือตื่นขึ้นเกษียณอายุจนถึงคราวสุดท้ายของชีวิตก็มักจะใช้เงินตลอดเวลา นะครับ ด้านต่อมาด้านที่5ครับ เรื่องการพัฒนานะครับ คนเราเขาบอกสมัยนี้แค่อยู่เฉยๆก็ถอยหลังแล้ว ฉะนั้นอยากให้เรามีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ เพิ่ม value ตัวเองด้วยนะครับ ด้านที่6ครับ ด้านสังคมนะครับ เขาบอกว่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามหรือหลายคน ลืมนึกเลยคือเพื่อนฝูงนะครับ หรือการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส หรือการช่วยเหลือคนที่ต้องการการช่วยเหลือแท้จริง อันนี้ด้านสังคมก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายในเรื่องของด้านที่7ก็คือความต้องการนะครับ บางคนก็เรียกว่าการให้รางวัลกับชีวิตนะครับ อันนี้ความต้องการ ฉะนั้นอยากมีอยากเป็นอยากได้อะไร ก็ถือว่าเป็นรางวัลกับชีวิตเหมือนกัน ใน7ด้านนี้นะครับ มันคือความสมบูรณ์ของคำว่าชีวิต ผมบอกเลยนะ ถ้าเราโฟกัสหรือเราทำให้7ด้านนี้มันจะเป็นความสุขที่แท้จริง นี่แหละเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตนะครับ การตั้ง เป้าหมายนะครับ หลักการตั้งเป้าหมายนะครับ นักวิชาการนักทฤษฎีต่างๆ ก็จะออกมาตั้งเป้าหมายในกรอบที่เราเห็นกันอยู่นะครับ อย่างแรกเลยอย่างก็คือระยะเวลาการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายจะต้องมีระยะเวลา เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะไปแบบไปวันๆนะภาษาอังกฤษเรียก go go day day go day day อะไรประมาณนี้นะครับคืออยู่กันวันๆนะครับ ก็อยู่กันไปโดยไม่สนใจว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงช่างมันนะครับทำให้มันดีที่ดีที่สุด แต่ไม่ครับหลายคนบอกว่ามันต้องมีเส้นทางที่แน่นอน นะครับฉะนั้นหลักการตั้งเป้าหมายจึงมีระยะเวลามากำหนดอย่างแรกคือเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะสั้นเนี่ยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้คิดง่ายขึ้น แต่ระยะเวลาเนี่ยคำว่าสั้นเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยอาทิตย์เดียวสั้นแล้ว บางคน1เดือน บางคน6เดือน แต่ นัก จิตวิทยาบอกว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยเขาจะเริ่มต้นในเรื่องของประมาณ1ปี อันนี้คือระยะสั้น นะระยะสั้น1ปี แน่นอนระยะต่อมาก็จะเป็นระยะ กลางนะครับ ระยะกลางเนี่ยก็จะเป็นอีกระยะขยับมาจากด้านปลายกลางแล้วนะครับ โดยระยะกลางเนี่ย เราก็ตั้งว่าอยู่ที่ประมาณ1ปีถึง5ปี นะ1ปีถึง5ปีเนี่ยจะเป็นระยะหนึ่งที่ระยะกลางที่สามารถเราควบคุมหรือมีการมองไปข้างหน้าได้นะครับ และแน่นอนครับระยะต่อมาคือระยะยาว นะระยะยาวเนี่ยถือว่าเป็นระยะหนึ่งที่เราต้องมองยาวๆแล้วส่วนใหญ่5ปีอัพ นะคำว่า5ปีอัพบางคนก็มองถึง10ปีบางคน15ปี20ปีหรือบางคนมองเกษียณเลย แถมท้ายนะบางคนมองข้ามหลังเกษียณเลยก็คืออยู่กันตลอดชีวิตเลยว่าระยะเวลาเป้าหมายของเราแตกต่างกันเห็นไหมนักวิชาการนักจิตวิทยาเขาบอกว่าเนี่ยเขามองอยู่แค่3ระยะสั้นกลางยาวฉะนั้น หลายคนบอกว่าฉันมองไม่ออกหรอกว่ามันจะมองยังไงแต่วันนี้ผมมาแชร์เลยว่าเรามองระยะสั้นก่อนเลยนะครับมองแค่1ปีนับจากนี้ไป1ปีเนี่ยเราอยากเห็นตัวเราเป็นอย่างไรเราอยากเห็นตัวเราภาพแบบไหน อันนี้นะเราจะเริ่มมาโฟกัสฉะนั้นในการที่เราจะคุยกันในการตั้งเป้าหมายสำคัญระยะเวลานะหนึ่งนะระยะเวลาเรื่องต่อมา หลักการตั้งเป้าหมายเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนนะว่าเป้าหมาย7ด้านเนี่ยนะเราต้องถามตัวเองไอ้7ด้านเนี่ย แต่ละด้านเลยแต่ละด้านเลยเนี่ยนะครับตัวเราเองเนี่ยเรามองยังไงนะครับหลักการก็ให้มาเหมือนเดิมครับ1ไอ้แต่ละด้านของเราเนี่ยเราจะทำอะไร นะเราจะทำอะไร เป้าหมายสุขภาพเราทำอะไรนะครับเป้าหมายครอบครัวเราทำอะไรเนี่ยต้องชัดนะจะทำอะไร สิ่งนี้ต้องทำอะไร what นะ what นะครับ หลังจากเรารู้แล้วทำอะไรถามตัวเองต่อไปว่าทำทำไม นะครับสุขภาพเนี่ยทำอะไรเนี่ยจะไปวิ่งเนี่ยทำทำไมต้องวิ่ง อันนี้คือการตั้งคำถาม เราต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้นะครับบางคนเนี่ยชอบว่ายน้ำนะตั้งโอ้ฉันสุขภาพฉันจะว่ายน้ำ ถามแล้วทำไมต้องว่ายน้ำอ่ะ ทำไมอันนี้เป็นคำถามนะบางคนก็มองเรื่องครอบครัวแล้วว่าฉันจะไปเที่ยว เที่ยวต่างประเทศเลยเที่ยวต่างประเทศแล้วถามตัวเองว่าทำไมต้องต่างประเทศ ประเทศไทยยังเที่ยวไม่หมดเลยบางคนก็ไปไม่ถูกกันแต่บางคนก็ชัดฉันต้องไปประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเมื่อเรารู้แล้วอะไรแล้ว เรารู้แล้วว่าทำไมแล้ว what why แล้ว ข้อต่อมาครับก็คือในเรื่องของ how และคุณเนี่ยจะทำยังไง ทำอย่างไรกับเป้าหมายตรงนี้ที่คุณตั้งเอาไว้นะคุณจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคุณจะทำยังไง นะนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยหรือเก็บเงินเก็บทองหรือขยันทำงานเพื่อให้เรามีเงินที่จะไปเที่ยวหรือหาแพ็กเกจหรือหาแนวทางอันนี้แล้วแต่หรือบางคนมองในเรื่องการพัฒนาทำยังไงอ่ะคุณอยากจะเก่งด้านภาษาอังกฤษคุณอยากจะเก่งด้านคณิตศาสตร์คุณอยากจะเก่งด้านต่างๆโซเชียลต่างๆคุณจะทำยังไง นะครับฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ย จะต้องตอบตัวเองให้ได้นะว่าทำอะไรทำทำไมทำอย่างไร และสุดท้ายในเรื่องการตั้งคำถามคือ จะทำเมื่อไหร่ล่ะ นะทำเมื่อไหร่ โอ้ฉันอยากจะรวยจริงๆเลยการเงินฉันต้องได้แน่ๆนะครับฉันต้องตั้งเป้าให้ได้100ล้านบาท ถามต่อเมื่อไหร่ จะที่เก็บเงิน100ล้านอ่ะ ชาตินี้ตกข่าวนะครับชาตินี้ซึ่งก็ไม่รู้ชาตินี้มันยาวนานแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้ฉะนั้นคำว่าเมื่อไหร่ต้องมีไทม์ไลน์หรือเวลาชัดเจนนะครับว่าฉันจะไปเที่ยวในปีนี้เมื่อไหร่เดือนไหน บางคนก็ตั้งเลยนะจะไปเที่ยวตอนช่วงปิดเทอมลูกอันนี้ก็แล้ว หรือบางคนตั้งใจจะไปช่วงหน้าหนาวอันนี้ก็แล้วแต่จะเมื่อไหร่ฉะนั้นต้องชัดเจนนะ เมื่อไหร่ทีนี้ นี่คือ4ข้อในการตั้งคำถามตัวเองก่อนว่าเราจะทำอะไรทำทำไม ทำอย่างไรและทำเมื่อไหร่ นะบางทฤษฎีก็จะบอกว่า นะ1 how 1 h 1 h 1 h 3 w ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องตอบคำถามตัวเองได้ เมื่อเราตอบได้แล้วเราเริ่มก็จะลุกคืบแล้วลุกคืบแล้วนะ4ข้อนี้ การลุกคืบของเราคือหลังจากที่เราได้4ข้อนี้แล้วเนี่ยเราจะดูแล้วว่า1แต่ละเรื่องเลยนะแยกเลยนะแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับคุณเจาะจงทำอะไร สุขภาพเจาะจงอะไรล่ะ นะครับครอบครัวเจาะจงอะไร นะครับการงานการเงิน การพัฒนาสังคมและความต้องการเนี่ยคุณเจาะจงอะไรคุณต้องชัดนะไม่งั้นคุณจะไปแบบ อะไรไม่รู้ไปไม่ถูกเลยอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเจาะจง นะครับเมื่อคุณเจาะจงได้แล้วข้อต่อมาคือต้องวัดได้ด้วยนะ รวยเท่าไหร่ การพัฒนาจะพัฒนาวัดผลยังไงที่คุณคิดว่าคุณเก่งแล้วคุณพัฒนาตัวเองแล้วบางคนใช้ผลสอบนะก็เป็นการพัฒนาตัวหนึ่ง นะครับหรือบางคนด้านสังคมจะบริจาคก็ตามหรือจะเจอเพื่อนก็ตามหรือจะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสคุณต้องวัดได้นะว่าคุณจะช่วยเขายังไง นะครับ ช่วยด้วยตัวเลขเท่าไหร่ ช่วยด้วยความต้องการที่คุณทุ่มเทกับมันยังไงบ้างอันนี้คือการที่ต้องวัดได้ นะวัดได้ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของ การบรรลุผลความสำเร็จ ทำแล้วเนี่ยถามจริงๆเหอะเคี้ยวบรรลุได้ไหม วัดได้นะเราบรรลุได้ไหม นะอยากจะมีเงินล้านเลยเนี่ยอยากจะมีเงินล้านปีนี้เลยแล้วตอนนี้บรรลุฐานจริงเริ่มอะไรยังไม่มีเลย นะ ยังไม่มีเลยจะเริ่ม1ปีแรกเลยนะครับ1ล้านบาท12เดือน1ล้านคือยังนึกไม่ออกเลยก้าวแรกมันจะเป็นยังไงแต่เราไปมองก้าวที่100ก้าวที่10แล้วดังนั้นคือเราต้องมองตั้งแต่ก้าวแรกว่าบรรลุผลได้ไหมวัดผลนะบรรลุวัดได้นะแล้วต้องบรรลุได้แล้วมันสอดคล้องกับความเป็นจริงไหมชีวิตเราเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยเป็นแบบนี้เลยไม่เคยเรียนรู้กับมันเลยเนี่ย ถามผ่านความเป็นจริงตัวเราสอดคล้องไหม สอดคล้องไหม บางทีมันเป็นย้อนแย้งกับนิสัยส่วนตัวเลยด้วยซ้ำไป คนบางคนนะเป็นเก็บเนื้อเก็บตัววันนี้ เป้าหมายสังคมฉันจะเปิดตัวไปเจอคนทุกคนไปเจอเพื่อนฝูงไปเจอญาติพี่น้องตั้งเป้าเลย1ปีนี้ฉันจะเจอเลยทุกวันเลยซึ่งมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงตัวเอง เมื่อเราทำไม่ได้มันจะเกิดความท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจตัวเองอันนี้สำคัญนะครับนั้นคุณต้องสอดคล้องกับตัวเองนะ ว่ามันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับว่าอย่างไรบ้างและกำหนดระยะเวลาในปีนี้นะครับว่าปีนี้หรือปีที่บอกระยะสั้นกลางยาวเนี่ยคุณกำหนดชัดเจนเลยเมื่อไหร่อย่างที่บอกนะ ถ้าแนะนำนะ ปีเดียว ทำปีเดียวให้แต่ละด้านมันสำเร็จ การวางเป้าหมายในแต่ละด้านนั้นมันคือการที่เราจะต้องเจาะจงชัดเจนวัดผลได้บรรลุผลความเป็นจริงและมีระยะเวลาที่แน่นอนอันนี้คือการตั้งเป้าหมายในแต่ละเรื่อง ฉะนั้นคุณต้องคิดก่อนว่า สิ่งที่คุณจะทำใน7เรื่องหรือ7ด้านตรงนี้ คุณจะยังไง นะครับพอทำออกมาเขียนออกมา เป็นลายลักษณ์อักษรเขาบอกว่าเขียนได้ยิ่งดีเพราะมันจะมี inner กับการเขียนคุณได้บรรจงการเขียน บอกเลยนะ อันนี้ feeling บางคนไม่เหมือนกันบางคนชอบพิมพ์เหมือนกันผมเคยคุยบางคนอาจารย์ผมไม่ชอบเขียนเลยผมชอบพิมพ์มากกว่าอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความถนัดแต่ละคน เมื่อบอกคิดแล้วเนี่ยเราต้องวัดออกมานะครับพอคิดลงมือทำอะไรก็ตามเนี่ยเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กเป้าหมายใหญ่ ขอให้เริ่มทำ เป้าหมายเล็กคือก้าวแรกของความสำเร็จที่คุณจะทำได้จากการเริ่มต้นเพียงแค่ก้าวแรกก้าวเล็กๆเท่านั้น นะครับเช่นบางคนตั้งเป้าว่าพัฒนาตัวเองนะ ไม่เคยตื่นเช้าเลยฉันจะตื่นเช้าเพราะฉันตื่น 10 โมงทุกวันเลยวันนี้ฉันจะเริ่มแล้วฉันจะเริ่ม 8 โมงอันนี้แล้วแต่ถึงที่บอกว่านี่คือการตั้งจุดเล็กๆแล้วไปหาเป้าหมายใหญ่ๆได้ นะครับ ฉะนั้นในวงล้อ7ด้านวันนี้เรามาคุยเรื่องการตั้งเป้าหมายแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเนี่ย EP ลึกๆเนี่ยเราจะเริ่มเจาะทีละเรื่องเจาะทีละเรื่องเจาะทีละเรื่องเข้าไปโดยใช้หลักการในการตั้งเป้าหมายเข้ามาจับ นะครับจะมีตัวอย่างต่างๆยกตัวอย่างให้ดูว่าการตั้งเป้าหมายที่ว่าตามหลักการแล้วคืออะไร ฉะนั้นใน7ด้านนี้เราก็ยังมีคุยต่อนะครับ ว่า เราจะมีหลายๆท่านนะครับมาติดตามนะครับฝากติดตามใน EP ต่อๆไปด้วยนะครับโอ้เป็นคำพูดยอดฮิตเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยอันนี้ช่องน้องใหม่เลยเพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับช่องนึกคิด นึกทำ Think and Do ผมก็จะมาเล่ามาพูดคุยมาแชร์สิ่งที่ผมเจอมาเรื่อยๆอย่างที่บอกนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน หวังว่า เราจะเจอกันใน EP ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ทุกท่านได้ฟังใน EP นี้และผมจะเริ่มพัฒนาสิ่งต่างๆให้มากขึ้นเหมือนกันจริงๆเรื่องของช่องนึกคิดนึกทำเนี่ยมันก็อยู่ในโกนะครับเป้าหมายชีวิตผมด้านหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาแชร์กันทีนะครับสำหรับวันนี้ EP ที่2นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ